โอเคนะครับผม สวัสดีนะฮะ สวัสดีน้องๆทุกคน สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านด้วยนะครับผม วันนี้นะครับ เราอยู่กันในช่อง k.k Diy นะครับผม เราอยู่กันในเกม คอมมาโด นะฮะ วันนี้นะครับเราจะมาลองเล่นอีกครั้งหนึ่งนะครับ คือเป็นภาคที่สอง เป็น part ที่สองนะครับผม part แรกนะฮะ เราเอากระทะตีหัวนะ วันนี้นะฮะ อัปเดตปืนใหม่นะครับผม โดยการซื้อกลหนักมานะครับผม ปืนกลหนักมานะฮะ ลองจะลองเอามาใช้ดูนะฮะ ว่าภารกิจนี้จะเป็นยังไงนะครับผม โอ้โห ซื้อมาก็ยังไม่ได้ใช้ ขอ โอ้ย นั่นแหละ โอ้ย ยิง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  โอ้โห เพลียเลย เอาซะเพลียเลยนะ เฮ้ย เอา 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 เอามาเลย ใส่ยับ ใส่ยับฮะ ใส่มาใส่กลับนะผม ไม่โกงเด้อ มี มีตัววิ่งมาเว้ย มีตัววิ่งมา เฮ้ย มันมาแล้ว มันมา มัน มันมาแล้ว โอเค นั่นไง ของบี โอ้ นั่นแหละ โอ้โห เฮดช็อต เฮ้ย ปืนอะไรวะ เฮ้ย ปืนนี้มัน โอ้โห เรียบร้อย มีตัวมาอยู่ มีฮะ มีฮะ มี มีมาครับ มีมา มีมา โห โดน ไม่ตาย ไม่ตายเหรอ ไม่ตายใช่ไหม โอเค โอเค เคลียร์ฮะ ตอนนี้คือเหลือสองตัวเท่านั้น มีหมาเห่าด้วย เฮ้ย โอ้โห มัน มันมี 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 โอ้โห เกือบตายแล้วก็ไม่ตาย เกือบตายแล้วไม่ตาย โอ้โห เสียงปืนนี่โคตรหนักนะครับผม หมื่นหนึ่ง ปืนนี้ราคาหมื่นหนึ่งเท่านั้น เอา เรียบร้อย โอ้โห เรียบร้อยนะผมได้ดาวแล้วครับผม กี่ดาวเนาะ เราลองมาลุ้นกันเลย สามดาวนะฮะ โอ้โห เรียบร้อย โอเค เราจะไปต่อกันนะฮะ เราจะอยู่กัน สิบถึงสิบห้า นาทีกันนะครับผม ตอนนี้เราเลือกด่านเล่นได้นะครับ ลองเล่นด่านเป็นหิมะดูบ้างนะครับ ผมว่าจะเป็นยังไงนะครับผม ฤดูหนาวก็ต้องให้เข้ากับบรรยากาศหนาวนะครับผม ช่วงกักตัวอยู่บ้านนะครับ น้องๆไม่มีอะไรทำก็ หาทำกันนะฮะ ก็มาดูคลิปของ k.Diy นะครับผม แก้เครียดนะครับผม แล้วก็อย่าเครียดนะฮะ รับประกันคุณภาพ อะไรดีอะ ไม่ต้อง ไม่ต้อง เอ่อ อยู่ด้วยกันยาวๆนะครับผม อย่าเพิ่งเบื่อกันนะฮะ โอเค กดหนัก ได้เวลาออกโรงแล้วเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย มันคือ โอ้โห แมสคิวเลย เฮ้ย ปืนนี้อีกแล้วครับ ชอบมากเลย ชอบ ชอบมาก ชอบมาก ชอบมากเลย ชอบมากเลย โอ้ เฮ้ย ใส่ครับ วิ่งไล่เลย โอ้ กระสุนหมด กระสุนหมด โอ้โห โอ้ มี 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 มีครับ เรียบร้อย มันมีอยู่ข้างหน้า โอ้โห เดินยิงครับผม เดิน เดิน บอกเลยเดิน เดิน โอ้โห มีด้านหลังด้วย มีด้านหลังด้วย กระสุนหมด กระสุนหมด โอ้โห เรียบร้อย เรียบร้อย โอ้โห ตรงนี้หนึ่ง ตรงนี้หนึ่งครับ โอ้ ยิงยิง โอ้โห ไข่แตกวินาทีนี้ มีรูปซานต้าอยู่ทางนี้ เรียบร้อย ไข่แตกแน่นอนกระจุย หนึ่ง สอง โอ้โห กระเด็นขนาด <laughs> อะไรมันจะปานนั้น กระเด็นกระดอนขนาดนั้นเลยเหรอ โอเค เฮ้ย ปืนเมื่อกี้แรงเนาะ เสียงมัน มันหนักแน่นดีอะ แต่ปืนนี้มันเสียงไม่ค่อยแน่นเท่าไหร่เลย เรียบร้อย แมทคิว จิ้มจ้วงไม่ได้แล้ว ไม่ได้ เฮ้ย ไม่ได้ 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 เอา เอา โอ้โห ปืน ปืนมันแบบ โอ้โห ใส่มาใส่กลับ ใส่มาใส่กลับ ใส่มาใส่กลับไม่ รอ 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 โอ้โห เฮ้ย ลูกซองครับ ลูกซอง ลูก เอา ตายแล้ว เอา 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 ลูกซองไม่ได้ เลือดก็ไม่ได้ โอ้โห เยอะ มันมาเยอะจัง มันมา มันมาเยอะจังเลย มันมาเยอะจัง นั่นไง ลูกซอง วิ่งก่อน วิ่งก่อน นั่นแหละ เอา เอา มันอยู่ด้านนี้เมื่อกี้ รอบสังหารเลย รอบอุ้ย เออ จะตายแล้วฮะ จะตายแล้วเราเนี่ยแหละจะตาย <laughs> เราเนี่ยแหละจะตาย มันอยู่ตรง มันอยู่ข้างหลังนี้ มันตัวเดียวเท่านั้น โอ้โห วัด วัดดวงกันเลยฮะ วัดดวงกันเลย วัดดวงเลย รอดป่ะ จะรอดเปล่า จะรอดไหม ตรงไหนวะ มันกำลังเดินตามหาเราอยู่ฮะ เราหายใจแล้ว เฮ้ย อยู่ไหนวะ มันเดินหาเราด้วยนี่หว่า อันนั้นแหละ โอ้โห โดนใส่ย้ำ พังเลย ตาย ตาย โอ้โห เดท แหม ไม่ได้เลย เอาใหม่ก็ได้วะ โอเค เอ้ย เดี๋ยวจะบอกว่าปืนนี้มันหนักเกินไปว่ะ ไม่น่าเลยอะ น่าจะซื้อไอ้ปืนนั้นนะมันแรงที่สุด ราคาถูกด้วยหมื่นเดียวเอง นั่นไง เรียบร้อย แมทช์คิว เรียบร้อยหนึ่ง เฮ้ย เฮ้ย นั่นไง เอา เอา ตาย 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 ตายแน่นอน ตายแน่นอน โอ้ย นี่ ได้ ได้ครับ ได้สิครับ เฮ้ย นั่นแหละ มีเลือดได้ไหม มีเลือดให้ฮิวไหม ขอเลือด ขอเลือดฮิวหน่อย ขอเลือดฮิวหน่อย แมทช์คิว โอ้ นี่ไง เลือด โอ้โห ได้อยู่ฮะ ได้เลือด ได้เลือด โอ้โห นั่นแหละ มาเลย มาเลยพร้อมแล้ว เอาละ โอ้โห โอ้โห เล่นลุมเลยนี่หว่า นั่น โอ้โห คราวนี้ชนะ เรียบร้อยหัวใจ นี่ เป็นยังไงบ้าง โอ้โห บอกเลย วินาทีนี้โหดสุดๆ เดินหนีก่อน หมาเห่ากัน <laughs> กำลังมันเลยอะ โอเค ตอนนี้ก็ไปต่อกันได้เลยฮะ อะไรเนี่ย เดิมเหรอ เฮ้ย นั่น แมชคิวคิว มันมีจับเวลาด้วยครับ มันมีจับเวลาด้วย เฮ้ย ปืนกลหนักบอกเลย นั่นแหละ นั่นแหละ ประเด็น โอ้โห แมทช์คิว นั่น โอ้โห เฮ้ย อะไรวะ ปืน ปืนลูกซองสิครับ โอ้ ได้ฮิวเลือดด้วยครับ คุณทำอะไรผม เฮ้ย ยิงไม่ถูกเลยเหรอ มี มีตัวมา มีตัวมา นี่ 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 เฮ้ย แรงจัดจัด โอ้โห นัดเดียวจอด อย่าบอกใคร โอ้ย เฮ้ย เฮ้ย เออ มันมา มันมา ตัวหนึ่งยิงขาก็ตาย ยิง ยิง นี่ โอ้โห ลูกปลายฮะ ตะกัวเป็นสิบ โอ้โห ไข่ระเบิด เรียบร้อย part ที่สองเป็น part ที่มันที่สุด โอเค เราได้เงินเท่าไหร่แล้วเนาะ ขอไปดู สถานการณ์ข้างหน้าก่อน ขอไปดูก่อนนะ ตอนนี้คือเรา อันนี้แหละ ด่านนี้เป็นด่านที่แบบ เป็นด่านแรกเลยอะที่เราเล่นมานะ คราวนี้เราก็จะมาเล่นต่อกันนะฮะ ขอดูปืนก่อนนะฮะ ตอนนี้ โอ้โห เรามี หกพัน ปืนพวกนี้มันช่างแพงเหลือเกิน เฮ้ย หมื่นหนึ่งจะถึงแล้ว อันนี้ห้าพันเองเหรอ โอเค นี่แล้วกัน ถึงจะเอาปืนอะไรไป แต่ปืนที่เราซื้อแล้วมันก็จะยังคงเซฟอยู่นะฮะ ไม่จำเป็นต้องกลัวนะครับผม ตอนนี้ ตอนนี้คือสิบนาทีแล้วนะฮะ เราจะอยู่กันไปยาวๆนะครับผม สำหรับใครที่ค่ำคืนนี้นะฮะ เหงานะฮะ หรืออกหักมาก็สามารถมาดูในช่องนี้ได้นะครับผม เกี่ยวอะไรอะ เออ ทหารมันลงมาแล้ว มันลงมาแล้ว มันอยู่ใกล้เรานี่แหละ โอเค มันไปแล้ว มันมาทิ้งไว้แล้วมันก็ไป ทิ้งภาระให้กูอีกแล้ว ไหนวะ เฮ้ย เฮ้ย เก่งว่ะ เฮ้ย อยู่ใต้นั้นอะนั่นไง โอ้โห ตายยากด้วยนะ เฮ้ย ปืน ปืนนี้ ปืนนี้ โอเค โอ้โห เรียบร้อย หุย หุย หิวเลือดสิ หิวเลือด หิวเลือด ไม่มีอะไรจ้วงก่อนแล้วกัน วินาที วินาทีนี้ กระทะในตำนาน โอ้โห มันเดินอยู่ มันยังไม่รู้ มันยังไม่รู้ ยังไม่ คุณพี่ไม่รู้เลยเหรอว่ามีใครตีกระทะอยู่ข้างหลังอะ ตอนนี้มีตัวฮะ มีตัวมันซ่อนอยู่ ไปไหนแล้ววะ โอ้ย เดิน เดิน โอ้โห แมทคิว อันนี้ก็ยิงอยู่นั่นแหละ slow motion ตัวนี้ก็ยิงอยู่นั่นแหละ เคยเจอไหมกระทะอ่ะ เฮ้ย โอเค เรียบร้อย เฮ้ย เรามีระเบิดด้วยว่ะ เออ ไม่เคยใช้ว่ะ เดี๋ยวขอลองนะนะ ไม่รู้ว่ามันต้องซื้อไปวะ เดี๋ยวเราโยนดูไม่เคยใช้เลย โอเค นั่นแหละประเด็น โอ้โห มีเลือดให้ฮิวไหมฮะ ไม่มีเลือด ไม่มีเลือดให้ฮิวก็ ปาเข้าไปเลย ปา ปา ปาแล้วยิง เรียบร้อยฮะ โอ้โห มีระเบิดรู้รู้อย่างนี้น่าจะใช้ตั้งนานนะ ตอนที่โดนรุม โอ้โห ตอนนี้เรา เราได้เท่าไหร่แล้วนะ ยังไม่ถึงหมื่นหรอมั้ง เดี๋ยวไว้ก่อนนะ เดี๋ยวจะจัดของแรง เฮ้ย โอ้โบนัส มันคือน้องโบนัส เฮ้ย นั่นไง airdrop โอ้มี airdrop ให้ด้วยเหรอ เฮ้ย มี airdrop ฮะ เดี๋ยวไปดูก่อนฮะ ปั๊บ โอ้โห อ้าว อ้าว ปืนนี้กูซื้อแล้ว ปืนนี้กูซื้อแล้วไง เอ้ย นี่ โอ้โห ปืนนี้ชอบเลย โคตรรักเลยอ่ะ โคตรรักปืนนี้เลย โอ้โห มีอยู่ตรงนี้ มีตัวหนึ่ง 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 เฮ้ย ปืนอะไรวะ อ้าว เออ เหมือนกันนี่วะ โอ้โห น็อก ตอนนี้สิบสามนาทีนะผม เราจะจบเกมกันแล้วฮะ คิดถึงกันบ้างไหมเนาะ คิดถึงฉันไหมเวลาที่ไม่ได้เจอ เอ้ย เผลอยิงถังโดยที่ตัวเองเดินไปใกล้เดี๋ยวก็ระเบิดตายหากันหมด โอเค ตอนนี้คือ นั่นไง นั่นไง โอเค เดินหาเลยฮะ เดินหาเลยฮะ เฮ้ย ไอ้แว่น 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 นี่ เรียบร้อย โอ้ ปืนนี้ไม่อยากได้ไม่เอา อย่าไปชนมัน เดี๋ยวก็ได้ปืน เดี๋ยวก็เสียปืนแรงไปหรอก เออ โอ้ย สิบสี่นาที โอเค โอเค อยู่กันยาวๆ อยู่กันยาวๆ เฮ้ย นี่ไง เอา ลบ กำลังจะมาวะ เฮ้ย มา นั่นแหละ นั่นแหละ น็อก มันอยู่ใกล้ๆเรานี่แหละฮะ เฮ้ย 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 อะไร เออ นั่นไง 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 นั่น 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 โอ้โห โอ้โห โอเค โอเค วินาทีนี้ ขอเดินมุ่งหน้าไปก่อน ตอนนี้คือแบบ เฮ้ย มา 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 วิ่งมา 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 นั่นแหละประเด็นที่ต้องการเลย มันอยู่ฝั่งนู้นปะวะ ขอ ขอปาไปก่อนได้ปะ ปาระเบิดข้ามไปได้ปะ ฟิว อ้าว เฮ้ย มันอยู่ข้างหลัง มันอยู่ข้างหลังฮะ มันอยู่ข้างหลังแล้ว ป๊าบ มาเลยไอ้หนุ่ม ลั่นแหละ โอ้โห นั่น โอ้โห หัว โอเค โอ้ มีเลือดให้ฮิวโคตรดีเลย โคตรดีเลย เอ้ย นั่น โอ้โห เรียบร้อย หมาก็เห่าอยู่นั่นแหละ อยู่ไหนวะ ไม่เจอสักทีเลยตัวหมานี่ ยิงให้หมด ยิงให้พังกระจุยกระจายเลย เฮ้ย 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 มี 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 ปึ๊บ ยิงด้วย เรียบร้อยฮะ โอ้โห เราซื้อปืนได้ยัง อาจจะมี อี พี สามด้วยนะ เดี๋ยวอาจจะมี part ที่สามด้วยนะ อย่าลืมมาติดตามกันด้วยนะ เดี๋ยวขอไปดูก่อนนะฮะว่าเราสามารถซื้อปืนได้หรือยังนะครับ ตรงนี้นะครับ เอ่อ เป็นด่านที่เราจะไปกัน สิ่งที่เราเลือกขอดูปืนก่อนนะครับ ปืนนี้ เอ้า เราเพิ่งได้ แปดพัน เองเหรอ ตายแล้ว ตัวนี้ ห้าพัน ไม่มีอะไรซื้อแล้วเนี่ย โอ้ย โอเค ไปก็ไป ไม่เป็นไรนะครับผม โอเค อยู่กันยาวๆสักนิดหนึ่งก็ได้นะ ต่อเวลา อาจจะพูดมากไปหน่อยนะครับ ผมเป็นคนที่พูดมากอยู่แล้วนะฮะ หนาวจังเลยนะครับผม อยากเป็นฝุ่นนะจะได้เข้าตาเธอ เฮ้ย โอ้โห นอน เอ้า ตานั่น โอ้โห สองตัว เก็บแบบสวยๆเลย เก็บแบบสวยๆเลย ตอนนี้คือเราจะ โอ้โห นั่นไง นั่นไง มันอยู่ฝั่งนู้น มัน โอ้ ไข่แตก โอ้ย เฮ้ย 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 นี่ นัด เฮ้ย มีลง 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 ไม่ทัน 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 มันเดิน มันมีมา มันมี มันมีมาด้วย โอ้โห ตรงนี้ก็มี ตรงนี้ ตรงนี้ก็มี อุ้ย มาได้ปืนอะไรเนี่ย เอ้า นึกว่าแต่คน ไม่ใช่ละ โอ้โห โอเค นั่นแหละ ยิง ยิงให้พังอ่ะ ยิงให้ยับ ยิงให้ยับเลย อยู่ไหนวะ อยู่ไหนวะ ขอหน่อย โอ้ย ขอเสียงหน่อย ขอเสียงหน่อย ปืนอะไรวะเนี่ย ไม่เคยเห็นเลย โอเค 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 นั่นแหละ อย่าบอกนะว่ามันลงมาเรื่อยๆอ่ะ เฮ้ย ทำไมมันเยอะขึ้นล่ะ ทำไมมันเยอะจังเลย นี่ เฮ้ย นั่นแหละ แมทคิว ได้ปืนนี้อีกแล้ว โอ้ตรงนี้มีตัวหนึ่งฮะ มีตัวหนึ่ง อยู่ใกล้ๆนี้เหรอ เออโยนเอา โยนเอา มันอยู่ไกลนิดนึง อยู่ฝั่งนู้นปะวะ อ๋อ มันอยู่ฝั่งนู้น นั่นไง มันเดินอยู่ โยนเข้าไป ยิง ยิง โอ้ เรียบร้อย หมาก็เห่าก็หอนเหลือเกิน โอเค บรรยากาศค่ำคืนนี้มันช่างมีดาวเยอะซะจริง โอเค ซื้อได้ยัง โอ้โห ยังไม่ได้เลยฮะ ไม่ได้ก็ไม่เป็นไร อยู่ด้วยกันสักยี่สิบนาทีก็ได้ ตอนนี้ยังไม่หนาวเท่าไหร่นะฮะ ถ้าค่ำคืนกว่านี้นะ มันก็จะหนาวกว่านี้นิดนึงนะครับผม ไม่นิดนึงละ มากเลยแหละ ทีแล้วนอนขดเลยทีนี้ โอเค ได้แล้ว พอแล้ว โอ้โห น่าจะมีให้ข้ามเนาะ โอเค โอ้ย แมสคิวได้อะไรยังไม่ได้ยิงหัวเลย เฮ้ย เดิน มันเดินว่ะ โอ้โห หัวแตก นัดเดียวจอดครับ ได้หิวเลือดเลยฮะ เฮ้ย นั่นไง โอ้ สองคนเรียบ เฮ้ย ปืนนั่น โอ้ย ได้แล้ว ได้แล้ว โอ้โห ตามหาตั้งนาน โอ้โห กว่าจะได้มาไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะยา อือ อือ เสียงมัน เสียงมันแน่นดี เสียงมันแน่นดี บอกเลย เอ้ย พี่ก็มายิงผมดีเหลือเกิน ดีเหลือเกิน ฮะ ฮะ โอ้ โอ้ นั่น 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 เดินทีนี้ ได้เสร็จแล้วก็เดิน วิ่งครับ จังหวะนี้นาทีทองเวทีทองเวทีเธอนะฮะ เฮ้ย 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 ตกใจหมด ตก ตกใจนะ เข้าใจเปล่า มันวิ่งมาเหรอ วิ่งมาเหรอ ขอใส่หัวเน้นๆ เอ้า ไม่ตาย โดนหัวก็ไม่ตาย ไม่ ไม่ตายเหรอ โอ้โห เฮ้ย ลูกซองฮะ ลูกซองก็มันดิครับ ลูกซองนัดเดียวจอดเลยฮะ ลูกซอง นั่นแหละประเด็น นี่แหละประเด็น ว่าไงน้อง ว่าไงไอ้น้อง ก็มาดิครับ ก็มาดิครับ กลางคืนนะห่มผ้าด้วยนะ เป็นห่วง อะไรวะ เฮ้ย กลางคืนอากาศมันหนาว อย่าลืมห่มผ้าด้วยนะ ไม่ได้เป็นหมอ แต่เป็นห่วง อย่างนี้ดิ มันแป๊กตั้งแต่นาน <laughs> ไม่น่าเล่นเลย มันแป๊กตั้งแต่นานแล้ว โอเค มันแป๊กตั้งแต่นานแล้ว โอ้โห โอ้โห กระจายเปรียดเลย โอเคนะครับผมใครที่ชื่นชอบเกมนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของ k.k Diy เนี่ยครับผม คลิปหน้าเกมหน้าจะเป็นสิ่งประดิษฐ์หรือว่าเป็นเกมอะไรก็อย่าลืมมาติดตามด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ใครใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กระทืบไลค์ก็ได้นะฮะ แล้วก็อย่าลืมชวนเพื่อนๆมาติดตามช่องของ k.Diy ด้วยนะครับผม สำหรับคลิปนี้นะฮะขอลาไปก่อนนะครับผม ใครที่ยังไม่ทานข้าวก็อย่าลืมมาทานข้าวให้ตรงเวลานะฮะผมจะได้ เอ่อจะได้สบายดีนะฮะ ถ้าไม่ทานข้าวตรงไม่ตรงเวลาระวังไม่สบายนะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะฮะสวัสดีครับ